สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาอยู่สวนพริกคือเก่านะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อครับพี่น้อง อ่าช่วงนี้นะครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับพี่น้อง บักพริกก็ได้รับ น้ำฝนนะครับก็ เขียวชุ่มฉ่ำขึ้นมากนะครับ บวกกับ ให้ อาหารเสริมนะครับหรือว่า ฮอร์โมนนะครับฉีดทั้งใบครับพี่น้อง แล้วก็ฉีด ฮอร์โมนเร่งดอกนะครับ เพื่อ ให้ดอกเพิ่นติด แล้วก็ บ่ร่วงบ่หล่นนะครับ ฮอร์โมนทางใบหรือว่าฮอร์โมนดอกนี่ฮอร์โมนเร่งดอกนะครับ ก็สิมี ประสิทธิภาพนะครับในการที่ นอกจากเฮ็ดให้ดอก เฮาติดดกนะครับ ก็ยังเฮ็ดให้ดอกเฮาบ่ร่วงบ่หล่นนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่อง ดอกร่วงดอกหล่นนะครับ แนะนำให้ฉีด ฮอร์โมนทางดอกนะครับฮอร์โมนเร่งดอกนะครับเร่งดอกเร่งหมากนะครับพี่น้อง เอ่อฉีดช่วงที่ หมากพริกเขาติดดอกนะครับ เขาก็เริ่มฉีดได้เลยนะครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้ ดอกบ่ร่วงบ่หล่นนะครับติดหมากดก ครับพี่น้อง สำหรับทางดินนะครับช่วงนี้ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับพี่น้องก็ จะมีปัญหาในเรื่องของ เชื้อรานะครับเชื้อราในดินนะครับหรือว่าไวรัส พริกนะครับ ผมเองก็ฉีด พ่นด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนนี่ก็ สรรพคุณเพิ่นก็ ซอยแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาในเรื่อง ใบเหลืองนะครับพี่น้องแล้วก็ อันเชื้อราในดินนะครับที่เฮ็ดให้ อ่าโคนต้นเน่าหากเน่านะครับ โดยเฉพาะ ใบเหลืองนะครับพี่น้อง แล้วก็ มีภูมิต้านทานนะครับสำหรับ ไวรัสพริกต่างๆนะครับแล้วก็ แมลงต่างๆได้ดีนะครับแคลเซียมโบรอนครับพี่น้อง ก็ไปหาซื้อมาได้นะครับตามร้านขายเคมีเกษตรทั่วไปน่าสิมีนะครับ ถ้าหากไปถามเรื่องบ่มีกับพี่น้องก็ เข้าไปเบิ่งนะครับในแอป Lazada นะครับ ผมเองก็สั่งซื้อในแอป Lazada ครับพี่น้อง นำมาฉีดมาพ่นนะครับ อ่าซอยได้หลายครับ ซอยได้หลายสำหรับแคลเซียมโบรอนนะครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหานะครับใน อาบักพริก ใบเหลืองนะครับพี่น้องแล้วก็ ดอกลนนะครับ แคลเซียมโบรอนครับพี่น้อง ไปหามาฉีดมาพ่นนะครับเด้อ โดยเฉพาะช่วงนี้อย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับ สำหรับปุ๋ยทางดินนะครับผมก็ยังให้ สูตร เสมอนะครับ สูตรเสมอสิบห้านะครับพี่น้อง ให้ทางสายยางนะครับ ให้บัวลายครับ ห้ากิโลกรัมนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรครับพี่น้อง ก็ให้ อาทิตย์ละเทือนะครับ อาทิตย์ละครั้งพี่น้อง ให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับการให้ปุ๋ยนะครับจะได้ ประสิทธิภาพอีหลีนี่พี่น้องอย่าใส่หลายด้วยครับ อย่าใส่หลายครับพี่น้องให้ใส่น้อยๆนะครับ ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับจะดีที่สุดพี่น้อง สำหรับน้ำช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนแล้วนะครับ ก็ผมเองก็บ่ได้ให้ เสมอนะครับน้ำนะครับ วันเว้นวันครับพี่น้อง ถ้าแม่นว่าฝนตกก็บ่ได้ให้เลยนะครับสำหรับ ในด้านของน้ำนะครับพี่น้อง ในด้านการดูแลโดยทั่วไปนะครับแมลงก็ฉีดพ่น นะครับ สลับกัน สาร อะบาเมกตินนะครับพี่น้องแล้วก็ สลับกับ ยาเส้นนะครับน้ำมักยาเส้นเหล้าขาวครับพี่น้อง สลับกันอาทิตย์ละเทือนะครับเจ็ดวันครั้งครับพี่น้อง เพราะว่า บางช่วงก็ บ่ได้สลับครับบางช่วงก็ถ้าเบิ่งแล้วสมบูรณ์ดีนะครับบ่มีแมงมารบกวน ผมก็จะฉีดพ่นเฉพาะ น้ำหมักยาเส้นนะครับ น้ำหมักยาเส้นเหล้าขาวครับพี่น้อง ซึ่งมีคลิปก่อนๆนะครับที่ผมลงเอาไว้นะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งได้นะครับสำหรับวิธีการหมัก พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือฉีดสลับกับสารอะบาเมกตินนะครับ คือแมงนะครับ เพียบางอย่างนี่บางโตนะครับมันดื้อยาครับพี่น้องมันดื้อยานะครับ ถ้าแม่นว่าเขาฉีดเฉพาะ อย่างไหนอย่างหนึ่งนี่นะครับ เอาบ่อยู่ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉีดสลับกันนะครับ เมื่อว่าพี่น้องจะใช้อาศัยสารเคมีนะครับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าจะใช้ตัวเดียวนะครับพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องอย่างน้อยนะครับฉีดพ่น สองตัวหรือว่าสองยี่ห้อนะครับสลับกันครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ให้แมงเพิ่นดื้อยานะครับ ตัวเดียวนี่เพิ่นสิดื้อยาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมเองก็เลยฉีดพ่นนะครับสลับกัน นะครับระหว่าง สารเคมีนะครับสลับกับ สารน้ำหมักยาเส้นเหล้าขาวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เพื่อลดสารเคมีนะครับ บ่ให้มันตกค้างในพริกเข้าหลายครับพี่น้อง ก็สิได้ปลอดภัยต่อการบริโภคนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหมักพริกหรือว่าเรื่องการเกษตรต่างๆนะครับ สอบถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับเด้อมีเวลาผมก็จะมาตอบให้นะครับ สำหรับมื้อนี้สำเนียงนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ